สัญญาณเช้าวันนี้ต้องทำยังไงพูดคุยกันนะคะกับคุณพงศ์พัฒน์ ค้ำชูจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณแชมป์เปิดตลาดมาสำหรับตัว TFEX สักระยะหนึ่งแล้วนะคะเริ่มเห็นแรงแบบสู้อะ ยังไงดีคะเช้าวันนี้ต่อเนื่อง
ครับสำหรับ ตัว TFEX เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสู้เนี่ยนะครับแต่เรามองว่ากราฟก็ยังไม่ค่อยจะดีนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์สกรีนให้เห็นแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ แถวแถวเก้าสามแปดเนี่ยนะคะ
อ่าโอเคนะครับ คือเราเห็น TFEX เนี่ยมีความอ่อนแรงนะครับ ตั้งแต่ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนที่มันมีจังหวะ rebound ขึ้นไปแถว เก้าห้าศูนย์ เนี่ยแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นการทำ lower high นะครับ แล้วก็มีการทำ lower low ด้วย แปลว่าตอนนี้ SET ห้าสิบ Index Future เนี่ยมันเป็นการแกว่งในกรอบของ
เป็นแนวโน้มขาลง
Downtrend Channel นะครับ ดังนั้นเวลาจะเก็งกำไรเนี่ยเราก็คงต้องรอให้มันแตะกรอบล่างก่อนถึงจะเริ่มเล่นได้นะครับ เราประเมินเนี่ยแนวล่างของ SET ห้าสิบ Index Future Series Z เนี่ยอยู่ประมาณ เก้าสามสาม นะครับ ส่วนกรอบบนเนี่ยก็ เก้าสี่ห้า นะครับ ดังนั้นก็คงต้องเล่นตามกรอบนี้ไปนะครับ ถ้าลงมาก็เปิด long นะครับ แต่ก็ long สั้นๆ ถึงกรอบบนก็ขายออกนะครับ หรือถ้าเกิดไปกรอบบนก่อนเนี่ยเราก็ไป short ลงมาก็ได้ครับ
ตอนแต่ว่าตอนนี้มันอยู่กลางๆเช้าวันนี้อาจจะอาจจะเปิด position ณเวลานี้ ไม่ได้นะคะ
ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้อาจจะต้องต้องรอจังหวะนิดนึงก่อนครับ ให้รอถึงกรอบล่างหรือไปกรอบบนก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับ
ค่ะ
TFEX ตอนนี้เรามองว่าก็ต้องใช้ความอดทนมากขึ้นนะครับ เพราะตลาดมันก็ไร้ทิศทางครับช่วงนี้
ค่ะอันนี้เป็นตัวของ TFEX ตัวของ Go ล่ะคะ Go Series Z จี โอ Series Z
เอ่อ สำหรับ สำหรับโกเนี่ยนะครับ คือตอนนี้เรายังมองว่าภาพโดยรวมเนี่ย มันยัง อยู่ในรอบของการพักตัวนะครับ คือเห็นว่าโกเนี่ยโดน take profit เนี่ยมาแบบรุนแรงมากในตอนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วการลงมาในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทำให้โกเนี่ยค่อนข้างจะเสียทรงไปเยอะเลย เราเห็นว่าตัว Gold Series Z เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ ย่อมาแต่ละครั้งเนี่ยย่อมาเดือนกันยาเนี่ยไม่หลุดแนวรับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เดือนตุลานะครับ ย่อมาไม่หลุดแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย แต่เดือนนี้เนี่ยเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นก็คือว่าแนวรับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย มันเริ่มหลุดไปแล้วนะครับ ก็เลยมองว่าตัวของ Gold Series Z เนี่ยยังอยู่ในรอบของการปรับตัวลงนะครับ แล้วถามว่าจุดไหนนะครับ สมมุติถ้าเป็นนักลงทุนระยะแบบกลางยาวและหาจังหวะในการสะสมเนี่ย ถ้าเราจะไปมองแนวรับอีกทีนึงเนี่ย ก็คงต้องแถวประมาณ สองพัน หกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือโลของช่วง เดือนตุลาคมนะครับ เนี่ยคือ target ของการลงสำหรับตัว Gold นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็คงแถวประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ตรงนี้จะเป็นแนวต้านครับ
คุณแชมป์ใช้ใช้เอ่อใช้เส้นค่าเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
เส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับ จะเห็นว่าเส้นนี้เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมา สอง เดือนนะครับ ตอนนี้มันหลุดละ ภาพก็เลยเป็น sideway down เหมือนกันครับ
ค่ะ งั้นก็ตัว Gold Series Z ดูแถวๆแนวรับ สองพันหกร้อยห้าสิบ จริงๆ ตรงนั้นน่ะสำคัญเนาะ ถ้าหลุดลงมาแล้วก็อาจจะเปลี่ยน อาจจะแบบแนวโน้มขาขึ้นอาจจะดูอ่อนแรงไปเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่า Gold เนี่ยก็ถือว่ามันเป็น product ที่ขึ้นมาเยอะนะ ปีนี้ทองก็บวกไปโหสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยแทบจะไม่มีพักฐานแรงๆเลยนะครับ ก็รอบนี้เหมือนว่าอาจจะเห็นการพักฐานที่แรงๆหน่อยสำหรับตัวของ Gold ครับ
ค่ะ เทียบกับตัว เอ็กซ์ เอ ยู ล่ะคะ
อ่าสำหรับตัว เอ็กซ์ เอ ยู นะครับเห็น เอ็กซ์ เอ ยู เนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาเหมือนกันนะครับ ถ้าดู เอ็กซ์ เอ ยู เนี่ยมันก็จะมีกราฟให้ดูในกราฟที่มันไกลขึ้นนะครับ ภาพเนี่ยคล้ายกันเป๊ะเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว เอ็กซ์ เอ ยู เนี่ยก่อนหน้านี้เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยก็ไม่หลุดเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็หลุดมาละนะครับ
อืม
แล้วปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีความพยายามนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเวลามันหลุดลงเนี่ยมันอาจจะเป็นการแบบหลุดแบบหลอกๆก็ได้ เพราะว่าตอนช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันก็มีช่วงแบบหลุดหลอกอยู่วันสองวัน แล้วกลับไปยืนได้แล้วขึ้นไปใหม่ แต่รอบนี้เราจะเห็นว่าน่าจะเป็นการหลุดจริงแหละ เพราะว่าตอนปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพยายามจะกลับไปยืน ยืนไม่ได้โดนขายใหม่นะครับ แล้วถ้าดู เอ็กซ์ เอ ยู เนี่ยพวก อาร์ เอส ไอ พวกอะไรเงี้ยนะครับ จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ก็ลงมาต่ำกว่าค่ากลางแล้วนะครับ ค่ากลางคือระดับ ห้าสิบนะครับ
ห้าสิบ
ตอนนี้ลงมาแบบ สี่สิบห้า นะครับ เราก็เลยมองว่าโมเมนตัมเนี่ยตอนนี้ของทองคำเนี่ยมันดูเหมือนไปฝั่งลงซะมากกว่าครับ
อ่า นี่ใครที่ trading ฝั่ง long ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ เพราะมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกัน แล้วก็มาอยู่ในจุดสำคัญด้วย
ใช่ครับขึ้นขึ้นมาเยอะ ใช่ครับ ขึ้นมาเยอะแล้วไม่เคยพักฐานแบบแรงๆเลย คือก่อนหน้าเนี่ยแบบพักแล้วเล่นง่าย คือพักนิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อพักนิดเดียวขึ้นต่อ
พักแล้วไม่เสียทรงอ่ะ ที่ผ่านมา
ใช่ครับ ครับ
อ่า นี่ไป
รอบนี้ก็เริ่มเสียทรงนะครับ
<laughs> อันนี้ก็อาจจะหวั่นๆนะคะ สำหรับตัวของทองนะ ตัวของ ยู เอส ดี ล่ะคะ
สำหรับตัวของ Dollar Index นะครับ จะเห็นว่า Dollar Index เนี่ยเป็นสกุลเงินที่แข็งค่ามากนะครับ คือแข็งค่ามาตั้งแต่ช่วงของเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยเลยนะครับ แล้วก็มาเรื่องของทรัมป์เนี่ยนะครับ ที่บอกว่าทรัมป์จะชนะเนี่ยดอลลาร์ก็ขึ้นมานะครับ แล้วทรัมป์ชนะจริงๆเนี่ยนะครับ ดอลลาร์ก็ยังเร่งตัวขึ้นมาต่อนะครับ แต่เรามองว่าดอลลาร์เนี่ยถึงมันจะขึ้นเนี่ย upside ของมันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มากนักนะครับ แนวต้านหลักเนี่ยที่ประมาณ หนึ่งร้อยหก เนี่ยเราคิดว่าน่าจะยังเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับ แนวต้านนี้เนี่ยทดสอบไปตอนเดือนเมษายนนะครับ ทดสอบไปตอนเดือนมิถุนายนนะครับ ถ้าเกิดรอบนี้ขึ้นมาทดสอบ หนึ่งร้อยหก เนี่ยก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นแนวต้านของ Dollar Index นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะแข็งได้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่เป็นเป็นอีกแค่ก๊อกสุดท้ายแล้วล่ะสำหรับตัว Dollar Index ครับ
ค่ะ เทียบเป็นเป็นดอลลาร์บาทให้ดูด้วยได้ไหมคะ
อ่าครับ ถ้าเกิดเทียบเป็นดอลลาร์บาทเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวดอลลาร์มันแข็งเงินบาทเนี่ยก็เลยมี การอ่อนค่านะครับสำหรับตัวเงินบาทเนี่ยจาก
อ่อน อืม
สามสิบสามจุดหนึ่ง ที่เป็น bottom นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแถวประมาณ สามสิบสี่จุดสาม ละนะครับแต่เรามองว่าโซนตรงนี้มันก็เริ่มเป็นโซนของแนวต้านแล้วล่ะนะครับ ถามว่าเริ่มเป็นจุดในการแบบเปิด short ได้หรือยังก็เปิดได้นะครับแต่แนะนำว่าเวลาเปิด short เนี่ย พยายามเปิดแบบสะสมมากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เรามองว่ามันชนแนวต้านแล้วก็จริงแต่ว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันอาจจะขาดนิดเดียวนะครับคือถ้าเกิดชนแนวต้านและ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเข้าในเขต overbought ด้วยเนี่ยอันนี้มันจะเป็นจุด short ที่ดีเลยนะครับแต่ตอนนี้มันเกิดแค่เงื่อนไขเดียวคือแนวต้านถึงละแต่ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ overbought เราก็อาจจะใช้กลยุทธ์ประมาณนี้นะครับว่าชนแนวต้านละ short ส่วนหนึ่งก่อนแล้วถ้าเกิด อาร์ เอส ไอ overbought เนี่ยค่อย short อีกส่วนหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะอ่าเป็นเป็นในส่วนของ TFEX เช้าวันนี้เราเห็น SET ปรับตัวลงมานะคะ ล่าสุดนั้นยังติดลบอยู่ มี single stock future ตัวไหนไหมคะ ที่พอที่จะสามารถบริหารความเสี่ยงได้ในเช้าวันนี้คะ
เอ่อสำหรับตอนนี้นะครับผมมองว่าพวกหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเราก็พยายามหาเล่นหุ้นที่มันลงมาโซนต่ำๆนะครับคือตอนนี้ภาพดัชนีก็จะหลอกๆนิดนึงคือตัวของเดลต้าเนี่ยมันมันค้ำไว้สูงแต่หุ้นหลายๆตัวเนี่ยตอนนี้เริ่มลงมาตามโซนของแนวรับละนะครับตัวที่เรามองว่า ราคาเนี่ยเริ่มลงมาลึกแล้วก็เริ่มแตะแนวรับสำคัญแล้วเนี่ยก็คือตัวของ บี ดี เอ็ม เอส นะครับจะเห็นว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยแนวรับยี่สิบหกบาทเนี่ยเป็นแนวที่สำคัญมากนะครับตอนช่วงกลางปีเนี่ยถอยมาตรงนี้เนี่ยทำฐานแล้วก็มีแรงซื้อกลับนะครับตอนนี้ลงมาแตะอีกครั้งหนึ่งในช่วงของปลายปีนะครับผมมองว่าแถวประมาณยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นจุดในการเข้ารับสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้จริงๆ ตัวแม่ก็ขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ช่วยค้ำยันตลาดไว้อยู่นะคะเช้าวันนี้
ใช่ครับ บี ดี เอ็ม เอส ก็ถือว่าลงมาเยอะแล้วแหละนะครับลงมาที่แนวรับแล้วเราเลยมองว่าแรงขายเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาละนะครับเวลาช่วงนี้เก็งกำไรหุ้นรายตัวเนี่ยพยายามหาตัวที่แบบลงมาลึกๆแล้วลงมาตามแนวรับนะครับส่วนตัวไหนสูงๆเนี่ยระวังระวังไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเจอแรงขายเข้ามาเนี่ยได้จะไม่คุ้มเสียนะครับถ้าเกิดตัวสูงเนี่ยขึ้นเนี่ยก็คงขึ้นได้นิดหน่อยแต่ถ้าเกิดปรับตัวลงอะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะปรับลงแรงได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ คุณเช้าวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ